ครับสวัสดีครับ วันนี้ช่องรักสมุนไพรก็จะพามาชมว่านนะครับ เป็นว่านสมุนไพรที่หายากอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ วันนี้ก็จะมาเอาใจสายเหนียวนะฮะเป็นว่านโบราณนะครับ ที่คนโบราณนะครับนำไปต้มอาบนะฮะแล้วก็นำไปเคี้ยวนะครับ เพื่อคงกระพันชาตรีนะครับ อันนี้ก็คือว่านมหาอุดนะครับ ว่านมหาอุดก็จะคล้ายๆกับว่าน บางไผ่แดงนะคล้ายๆกับว่านเพชรฉลูกันนะครับ คล้ายๆกับว่านเพชรน้อยนะลักษณะใบนะครับ นี่ครับ เป็นว่านมหาอุดอีกชนิดหนึ่งนะครับ คนสมัยโบราณนะครับ จะนำไปต้มเป็นการต้มอบหรือต้มอาบนะฮะหรือต้มแช่น้ำมนต์นะครับ เพื่อให้อยู่ยงคงกระพันสายเหนียวนะครับ แล้วก็บางบางท่านนะครับ ก็จะนำหัวนะครับ นะ ให้ดูหัวนะครับ หัวจะไม่ใหญ่นะหัวจะเล็กแค่นี้ครับ นี่หัวของเขานะครับนี่ครับ นะครับ เวลาจะเคี้ยวว่านนะครับ จะต้องท่องคาถามหาอุดนะครับ ก็บางคนบางท่านแล้วแต่จะใช้วิชาใช้คาถานะบางบางท่านก็ใช้คำว่า อุดทังอัตโท อุดด้วยนะโมพุทธายะนะครับ นะก็จะ นำไปเคี้ยวเลยนะครับ เวลาเคี้ยวนะครับ ถ้าคนที่มีคาถาดีๆนะครับ เวลาเคี้ยวนะขนก็จะลุกเลยนะครับ เวลาขนลุกก็คือ การอยู่ยงคงพันหรือหนังเหนียวนั่นเอง บางท่านนะครับนำสมัยโบราณนะครับ อย่างเช่นปู่ย่าตายายนะครับ เวลาเคี้ยวว่านแล้วก็จะนำ เวลาขนลุกนะครับ เวลาขนตั้งก็จะนำดึงหนังออกมานะครับ แล้วก็วางกับพื้นกระดานแล้วก็ตอกตะปูนะฮะก็จะไม่เข้านะครับ มันก็จะ ยุบไปกับตะปูเลยนะครับ คนสมัยโบราณนะครับ นี่ก็คือว่านที่มีความเชื่อมาแต่โบราณนะครับ คือว่านมหาอุดนะครับ ลักษณะว่านนะครับ แต่ว่าทางตัวอาจารย์ซักก็ไม่เคยลองนะครับ แต่ก็ชอบเป็น อย่างนี้มากกว่านะครับ ชอบเป็น พวกพระนะฮะอันนี้ก็คือความเชื่อนะฮะอันนี้เราชอบอยู่แล้วนะครับ เราชอบดูพระ อันนี้คืออย่างเช่นท่ากระดานนะครับ แล้วก็ อย่างเช่น มเหสวนอย่างเงี้ยฮะบัวสองหน้านะครับ ก็จะชอบแฝงพวกนี้มากกว่า แล้วก็ จะเป็น พระพิฆเนศของวัด ภูเขาทองนะครับ ก็จะชอบแฝงพวกนี้นะครับ แล้วก็หลวงปู่ทวดจะชอบแฝงแบบนี้มากกว่า แต่ว่า สมุนไพรความเชื่อคนแต่โบราณเล่าขานกันมา ก็มีเรื่องจริงนะครับ ที่คนสมัยก่อนชอบ เล่นวิชาคมไสยศาสตร์นะครับนะฮะ ก็เป็นว่านมหาอุดตัวหนึ่งนะครับ ที่ควรสะสมนะครับ อยากจะชิมรสชาติให้ดูนะครับ รสชาติจะเป็นแบบไหนนะครับ ลองชิมดูว่าขนจะลุกจริงหรือเปล่านะฮะ เพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องราวเก่าขานมานะฮะที่ปู่ย่าตายายเคย สั่งสอนเคยกล่าวขานมาแต่เราก็ไม่เคยลองนะครับจะลองเคี้ยวดูว่าขนจะลุกจริงหรือเปล่าครับ เดี๋ยวเอาเอาเปลือกออกก่อน เราลองเอาเปลือกดูก่อนแล้วเราเคี้ยวดูว่าขนจะลุกจริงหรือเปล่านะครับ อันนี้คือว่านมหาอุด จริงๆว่านเรามีมากมาย อย่างเช่นข้างหลังนี้เป็นพญาว่าน พญาว่านนี้จะคุ้มครองว่านทุกชนิด ให้มีพุทธคุณ ให้มีสรรพคุณทางยา ให้มีปรสิตทางยาที่ดีนะครับ นี่คือพญาว่านที่เราปลูกไว้ เราปลูกว่านไว้ประมาณ เกือบ สองร้อยถึงสามร้อย ชนิดนะครับ ที่ว่านที่มีสะสมไว้นะครับ ก็จะถ่ายทำให้เพื่อนๆได้ชมกันไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวลองชิมดูว่าขนจะลุกจริงหรือเปล่าครับ รสชาติเป็นแบบไหน เนื้อด้านในจะดำนะครับเนี่ยเป็นสีม่วงนะครับ กลิ่นหอมนะครับ แต่รู้เลยว่า มันสัมผัสเข้าร่างกายเลยนะครับ ก็จะมีอาการ เล็กๆนะครับ เพราะเราเราไม่ได้ท่องคาถาหรือเราไม่ได้ปลุกเสกว่านนะครับ แต่อาการก็จะออก เนี่ยกลิ่นดีมากนะ หัวเล็กๆนะครับ แต่ว่ารสชาติเขากลิ่นเขาแรงนะฮะ เวลาเรากินเข้าไปมันมันมันมีอาการสัมผัสได้เลยว่า เป็นว่านที่มี คุณวิเศษนะครับ เป็นว่านมหาอุดที่ดีมากๆนะครับ ถ้าสะสมไว้ดีนะครับ อันนี้เราปลูกไว้เยอะนะครับ นี่เราให้มาเพื่อนๆมาชมกัน ให้ดูอีกทีนะครับ รู้สึกเลยว่าหอมกลิ่นดีมากครับ กินเข้าไปมันรู้สึก ตึบๆในหัวใจเลยนะครับ เนี่ยอันนี้คือ ว่านมหาอุด สีสันสวย แต่ถ้าเป็น ถ้าเป็นบังไผ่แดงหรือเพชรแดงนะครับ ก็จะ ใบสีแดง เดี๋ยวเราให้มาชมนะครับ มีชนิดหนึ่งนะครับ ครับแต่แต่ว่าจะคล้ายกันนี่ฮะ นี่ครับนี่จะเป็นสีแดง นี่ครับ ก็จะหัวเหมือนกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะชิมรสชาติดูว่าเนี่ยอันนี้สีแดงนะครับ หรือมหาอุดแดงนะครับเดี๋ยวจะให้ดูว่ารสชาติเหมือนกันไหมนะครับ ชิมอย่างเดียววันนี้ครับ ให้เพื่อนๆได้ชมกันเลย ว่ารสชาติจะเหมือนกันไหมนะครับเนี่ยหัวเล็กเหมือนกันนะครับเนี่ยแต่ว่าอันนี้จะสีแดง นะครับ คือ ว่านเพชรแดงนั่นเองนะครับ นี่จะแรงมากครับ หืนขึ้น หืนขึ้นจมูกนะครับ นี่ครับ ถ้า คน สะสมว่านนะครับ ควรที่จะนำไปสะสมไว้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ว่านหายากนะครับนำไปทำเป็นน้ำมัน นำไปเคี่ยวน้ำมันนะฮะเพื่อทานะฮะหรือว่าแก้พวกปลายประสาทอักเสบ พวกกระดูกเสื่อม หรือว่ามีอาการปวดตามข้อได้ดีมากๆนะครับ เป็นว่านที่ เป็นว่านที่มีพุทธคุณทางยาที่ดีมาก เป็นว่านมงคลอีกชนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ช่วยกันทูตผีปีศาจได้ดีนะครับ ว่านพวกนี้นะครับ ก็ สามารถนำมาต้มเคี่ยวกับว่านเพชรกับดำ นะฮะเพชรกับแดงได้นะครับ ว่านยังไงครับ อันนี้คือว่านมหาอุดนั่นเองนะครับ สวัสดีครับ